สวัสดีค่ะวันนี้วันที่19ใช่ไหมวันนี้วันที่19บลงวันละลงวันมีบินตอนเช้ากับตอนตอนดึกตอนนี้หกโมงเช้านะคะเราจะมาส่งหกหนุ่มนะคะหกหนุ่มมาจากจังหวัดไหนบ้างสีธนนชยัยมามาเซ็นเอกสารให้พี่สีธนนชยัยเขียนชื่อนามสกุลตรงนี้เ,เ,เวลาเวลาพี่ยื่นให้แบบนี้ก็คือเขียน ก็คือเขียนตรงอย่างนี้นะอย่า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 จับแบบไม่ออกไหมสมมุติพี่ยื่นให้ใช่ไหมมันต้องเขียนให้มันถูกทางอ่ะเธอเนี่ยเขีบอ่าถืออนนี้ไว้ด้วยโอเคเออแล้วก็พิพิพันอ่าเขียนชื่อนามสกุลตรงนี้นะจ๊ะโอเคแล้วก็อันนี้ชื่ออะไรขน้องเขียนชื่อนามสกุลตรงนี้นะจ๊ะ แล้นารีนหรือเปล่านารีนเขียนชื่อนามสก,กุลต,ตรงนี้นะจ๊ะข้าบนนี้นะเขียนไทยหรืยอยว่าเขียนไทยจ้าชื่อนามสก,กุลนะคะแล้วก็ที่เศษเขียนตรงนี้นะนี่นี่นอ่าเขียนอ่ามาเขียนแล้วเดินมาตรงนี้เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ายืนตรงนี้แหละยืนตรงนี้รอสักครู่นะคะรูปรอเนี่ยมาจากจังหวัดอะไรรูปรอน่ะ เชียงรายครับผมเชียงรายอำเภออะไรอำเภอเมืองอำเภอเมือง,ออเ,องเดียวเ,เราอยู่คนแรกนะเราอยู่คนแรกหมายถึงว่ามายืนตรงนี้คนแรกเดี๋ยวพี่พาเดินไปมันต้องเดินมันต้องอยู่ตามคิว,วแล้วก็พิสิทธิ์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 ประต่อแถวไอ้ต่อแถวสีถนนชัยอ่ะจับไปนี้ไว้จับไปทั้งหมดนะทีนี้ไอใบเนี้ให้เอามาคืนนะเดี๋ยว อันนี้เรายื่นให้เจ้าหน้าที่แล้วเดี๋ยวเขาจะคืนให้ส่วนส่วนเราอ่ะคือคนแรกที่ยื่นแต่ว่าเขาจะให้คนสุดท้ายไม,ไ,มไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราก่อนแล้วก็คนนี้พอยืน่นปุ๊บเขาจะเอาใบใหญ่ๆเนี่ยให้คนสุดท้ายใช่ืออ่าใช่นารีนคนที่สองอ่าโอเคอ่าจับไว้เดี๋ยวยื่นให้เจ้าหน้าที่ที่ด่านนะคนองอ่าแล้วก็กิติพันธ์อ่าทีนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก็คือว่าตรงนี้ก็คือ งานตรวจคนหางานหมายความว่าเราอ่ะเป็นคนไทยที่กําลังจะเดินทางออกไปทํางานนอกประเทศไทยอย่างถูกกฎหมายเราจะต้องมารายงานตัวตรงนี้ก่อนแล้วก็เวลาที่เรากลับมาพักหรือกลับมาจากไต้หวนันเราก็มารายงานตัวตรงนี้ถ้าไม่สะดวกตรงนี้เราก็รายงานตัวที่ต่างจังหวัดบ้านเรานะอันนี้พอจะเข้าใจเนาะอันนี้ไปรายงานตัวก่อนแล้วเดี๋ยวพี่มาอธิบายเรื่องเอกสาร มาถึงขั้นตอนนี้นะคะก็คือจะเป็นด่านตรวจคนหางานโครงการจัดหางานเพราะว่างานของเราค่ะเป็นงานถูกกฎหมายผ่านกรมแรงงานถ้าใครสนใจไปไต้หวันนะคะกับพี่อยู่นะก็คือ,อสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะคะก็คือ0983944699นะคะ0983944699เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ถามทีละคนว่ารู้สึกยังไงมาสมัครงานกลัวโดนหลอกไหม นะคะแล้วก็แต่และคุณมาจาจังหวัดอะไรนะคะสวัสดีค่ะชื่อว่าอะไรคะชื่อสีธนชัยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวพิ่งเดี๋ยวพิ่ชื่อชื่ออะไรนะสีธนูนชยัยเป็นคนจังหวัดอะไรเข้ามาเลยเข้ามาเลยเชียงรายครับเชียงรายสองคนนี้รู้จักกันใช่ไหมครับมามาจากบ้านเดียวกันไหมเชียงรายอำเภออะไร,รอำเภอเมืองครับอำเภอเมืองอยู่อยู่เขาเรียกอะไรนะอยู่หมู่บ้านอะไรผมอยู่หมู่บ้านให้ผมหมู่บ้านอะไรนะให้ผมอันนี้เหรอ ปันอดิเนาะสมัครงานนานไหมเดือนกว่าเดือนกว่ากองเราห่ะประมาณกับสองสองเดือนกว่าตื่นเต้นไหมจะได้บิดแล้วอ่ะตื่นเต้นมีแฟนหรือยังมีแล้วมีอะไรอยากบอกแฟนไหมพี่ก็แซวเล่นไปงั้นเลยรอวันที่กลับมาจะไปสู้เพื่อครอบครัวนะก็บอกเขาสิ มาจากจังหวัดอะไรจังหวัดไหนจ้าชครับมาจากโคราชอำเภออะไรขุนแถลงอำเภอยังก่อนขุนแถลงห้วยแขลงเดินเรื่องนานไหมสามเดือนนะครับสามเดือนแล้วใช่ไหมดีใจไหมทีนี้น่ะจะได้ดีแล้วอ่ะดีใจก็ดีใจอยู่เนาะโอเคเดี๋ยวอธิบายเอกสารให้ฟังนะอีกคนนึงล่ะอีกคนนึงมาจากจังหวัดอะไรเชียงรายครับเอ้าเชียงรายเหมือนกันเหรอรู้จักกันไหมไม่รู้จักเหรอมาจากเชียงรายเหมือนกันนะแต่เขาอยู่อำเภอเมืองเราอยู่อำเภออะไรแม่ฟ้าอะไรนะแม่ฟ้า อ๋อดีใจไหมจะได้ินเลยก็โอเคอยู่มากิตปิพัน์มาสัมษณ์สิดีใจพอดีใจคมีใจมาแต่จังหวัดไหนมาแต่นาะสกโลครสักโกลนครดีใจยุ่เคยไปเมื่อไหอกบ่างปเคยครับเคยครั้งแรกเลยเนาะเออพอให้ด่วยด้อยเด้อเออมาเดี๋ยวพี่สุขัยรูปอันนี้ยืนตรงนี้เด้อมันจะมีเอกสารอยู่สองอย่างอันนี้ก็คือเอกสารส่วนตัวมองเห็นไหมนี่ยืนไกลมากเลยขยับเข้ามากลัวกลัวพี่กิน เอกสารส่วนตัวไม่ต้องให้ในายจ้างทีนี้วิธีเก็บก็คือให้เก็บไว้ในเสื้อกระหนาวสีม่วงเนี่ยรูดซิปออกมันจะมีกระเป๋าอยู่ข้างในเนี่ยรูดซิปรูดซิปของทุกคนออกเห็นไหมอ่าอันนี้คือเอกสารส่วนตัวไม่ต้องให้ใครก็คือเป็นของเราอยู่ข้างในนี้เปิดดูได้แต่ว่าห้ามลืมห้ามลืมเพราะว่าเออมันจะมีสัญญาจ้างอยู่ในนี้แล้วก็มีเอกสารหน้าพาสปปอร์เราอยู่ในนี้ ทีนี้วิธีเก็บทําไมถึงให้เก็บอยู่ตรงนี้เพราะว่าบางทีเอกสารบางตัวเราอาจจะมีปัญหาเผื่อตมอถามหาเราจะได้เอาในนี้ให้เขาดูนะอันนี้ก็คือวิธีเก็บนะส่วนอีกอันนึงอันนี้ก็คือเอาให้ที่บริษัทหมายถึงว่าให้คนที่อยู่ในบริษัทอะ่ะที่เราไปโลไปใช้งานอะไรอะ่ะก็คือใครมาเก็บเอกสารก็คือเอานี้ให้เขานะโอเคนะแล้วก็วิธีเก็บก็คือไม่ให้พก อันนี้ให้เก็บก็คือเก็บใส่ในกระเป๋าหลใต้เครื่องเดี๋ยวมันหายแต่อันนี้เอาพกติดตัวได้แล้วก็เปิดดูได้แล้วก็ซิมให้ใส่ซิมโอเคเดี๋ยวจะให้เปลี่ยนตอนนี้นะอ่าโอเคทีนี้ให้ของขนองก่อนขนองอันนี้เอาเก็บใส่ในเสื้อนะอันนี้เก็บใส่ในกระเป๋าเอาใจใช่ไหมเออแล้วก็พี่พี่สีดอ่าพี่สีดมันจะมีสองชุดเออแล้วก็ณนะรินอ่านะรินนะจ๊ะ แล้วก็สีถนนชายแล้วก็กิติพันธ์โอเคกิติพัณธ์จะาเดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะโชคดีนะคะโชคดีจ้าโชคดีเด้อกิติพันธ์โชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัยนะจ้า สำหรับคนไหนสนใจจะไปไต้หวันนะคะอยากมีภาพบรรยากาศแบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่หมายเลข0983944699ค่ะอ่าโชคดีนะจ๊ะจ้านี่มีฝรั่งแถมมาด้วยเดินทางปลอดภัยนะจ้าไปแล้วคะ่ะทุกคนไปแล้วนะคะครอยากมีภาพบรรยากาศแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ